สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เคยทำเปรียบเทียบสเปคของตัว Honda RS-X Sport Moped สายพ่อบ้าน กับคู่แข่งของเขาทางฝั่งค่ายส้อมเสียงนั่นก็คือ Yamaha Exciter 155 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมคลิปนั้นสามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อนได้ ในวันนี้ครับผมจะนำเจ้า RS-X ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นรถ Sport Moped รุ่นล่าสุดจากทางค่าย Honda ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทย แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจรุ่นหนึ่ง และที่จริงมันไม่ได้มีเพียงแค่ตัว Exciter เท่านั้นครับ ที่เป็นรถที่จะสามารถจับชนได้ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือตัว Suzuki Raider R150 และรุ่นนี้ครับถือได้ว่าเป็นกระเทยสายพันธุ์แรงเลย แล้วก็จำหน่ายในบ้านเราด้วย ดังนั้นครับ การนำเจ้ารถสปอร์ต moped มาเปรียบเทียบกับรถสปอร์ต underbone คู่นี้ก็ถือเป็นอะไรที่น่ามาทำ compare น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ดังนั้นผมจะขอมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลย เริ่มกันตั้งแต่ตัวบล็อกเครื่องยนต์นั้นก่อน Honda RS-X แน่นอนเลยเป็นเครื่องยนต์ 1 ลูกสูบแบบ DOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุอยู่ที่ 149.1 ซีซี จากขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชัก 57.3 คูณด้วย 57.8 มิลลิเมตร มีอัตราส่วนกำลังอัด 11.3 ต่อ 1 ต้องบอกก่อนครับว่าเครื่องบล็อกนี้ก็คือที่อยู่ใน CBR 150R ที่ขายในบ้านเรานั่นแหละ ทางด้านของ Suzuki Raider R150 จะเป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ DOHC Twin Cam 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาดความจุสุทธิจะอยู่ที่ 147.3 ซีซี จากขนาดกระบอกสูบคูณช่วงชัก 62 คูณด้วย 48.8 มิลลิเมตร และมีอัตราส่วนกำลังอัดออกมาอยู่ที่ 11.5 ต่อ 1 กำลังสูงสุดครับ RS-X จะได้อยู่ที่ 15.82 PS ที่ 9,000 รอบต่อนาที ขณะที่แรงบิดสูงสุดจะได้ออกมาที่ 13.6 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ฝั่งของ Raider R ก็จะมีแรงม้ามากกว่าครับ อยู่ที่ 18.5 PS ที่ 11,000 รอบต่อนาที ขณะที่แรงบิดสูงสุดจะใกล้ๆกัน แต่ก็ยังมากกว่าตัว RS-X อยู่เล็กน้อยก็คือได้มา 13.8 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที ถึงแม้ว่าทางฝั่งของ Honda จะมีแรงม้าแรงบิดน้อยกว่า แต่ก็จะมาที่รอบเครื่องยนต์ต่ำกว่าทั้งสิ้นเลย รถทั้ง 2 คันใช้ระบบส่งกำลังด้วยเกียร์ 6 สปีด ผ่านระบบชุดคลัตช์มือ และน่าเสียดายครับที่ทั้ง 2 คันนี้ไม่มีระบบ slipper clutch มาให้เหมือนอย่างตัว Yamaha Exciter 155 ขยับต่อมาที่ระบบเบรก RS-X จะใช้จานดิสหน้าเดี่ยว น่าเสียดายที่ไม่มีตัวเลขสเปครายละเอียดของขนาดจานครับ เขาจะทำงานร่วมกับตัวปั๊มคาลิปเปอร์ Floating Mount 1 ลูกสูบให้ ABS มาทางด้านหน้า ขณะที่ด้านหลังก็เป็นจานดิสเดี่ยว และก็ยังไม่มีตัวเลขในเรื่องของขนาดจานครับทำงานร่วมกับตัวคาลิปเปอร์ 1 ลูกสูบเช่นเดียวกัน แต่ด้านหลังก็จะไม่มีระบบ ABS นะครับ ขณะที่ Raider R150 ทางด้านหน้าต้องบอกว่าให้ขนาดจานมาใหญ่มากเลยครับ อยู่ที่ 290 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับตัวปั๊มคาลิปเปอร์ Floating Mount 2 ลูกสูบ ขณะที่ด้านหลังเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 190 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับตัวปั๊ม Floating Mount 1 ลูกสูบ โดยตัว Raider จะไม่มี ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ซึ่งในจุดนี้ครับระบบเบรกต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของ Suzuki ได้เปรียบไปเต็มๆ ในขณะที่ RS-X จะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยก็คือว่าเขาให้ระบบ ABS มาทางด้านหน้าก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าสักนิดหนึ่งถ้าเกิดเจอจังหวะฉุกเฉินกระทันหัน ด้านตัวระบบกันสะเทือนครับก็จะคล้ายๆกันเลยเพราะว่าทั้ง2คันจะใช้ตัวโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้งทางด้านหน้า และด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยวที่วางอยู่บนสวิงอาร์มเหล็กกล่องแขนคู่สำหรับตัวชุดล้อ เริ่มที่ RS-X จะเป็นล้ออลลอย 5 ก้านตัว Y รัดด้วยยางไซส์ 90/80 ขอบ 17 ทางด้านหน้า ด้านหลัง 120/70 ขอบ 17 ส่วน Raider ครับจะเป็นล้ออลลอยลาย 5 ก้านตัว Y เฉียง แต่ไซส์ยางของเขาจะมีขนาดเล็กกว่าตัว RS-X อย่างชัดเจนเลยคือด้านหน้าจะลดลงมาเหลืออยู่ที่ 70/90 ขอบ 17 ด้านหลังจะอยู่ขนาดเพียง 80/90 ขอบ 17 เพียงเท่านั้น ต้องบอกว่าถ้าเรื่องของการพลิกเลี้ยวความคล่องตัว Raider ก็ได้ไปครับจากพื้นที่ผิวสัมผัสของยางที่มันน้อยกว่า ด้าน RS-X ที่มีขนาดของไซส์ยางที่กว้างกว่า มันก็จะมีความหนืดมากกว่า อาจจะ control ได้ไม่กระฉับกระเฉงเท่า แต่ถ้าเกิดขับขี่ด้วยความเร็วสูงหรือการเข้าโค้งเนี่ย มันก็จะทำได้ดีกว่าและมั่นใจมากกว่าครับ ทางฝั่งของมิติตัวรถเริ่มที่ RS-X จะมีความยาว 2,019 มิลลิเมตร กว้าง 727 มิลลิเมตร สูง 1,104 มิลลิเมตร พอมาดูที่ตัว Raider ต้องบอกว่า Raider เล็กกว่าในทุกมิติเลย ก็คือความยาวจะเหลืออยู่ที่ 1,960 มิลลิเมตร ความกว้างลดลงมาเหลือ 675 มิลลิเมตร และความสูงครับก็จะอยู่เพียง 980 มิลลิเมตรเท่านั้น ด้านชุดเฟรมทั้งคู่ก็จะเป็นเฟรมเหล็ก ซึ่งทาง Honda จะมีชื่อเรียกว่า Twin Tube ทางฝั่งของ Suzuki ก็ไม่ได้มีชื่อเรียกเป็นพิเศษสำหรับตัว Raider ต่อกันที่มุมเบรกระยะ trail ครับ Honda RS-X ก็ยังไม่มีข้อมูลในส่วนของตรงนี้ ขณะที่ Raider R150 เนี่ยจะอยู่ที่ 25.5 องศา แล้วก็มีระยะ trail ที่ 86 มิลลิเมตร ด้านระยะฐานล้อทั้ง 2 คันนี้นี่ไล่ๆกันเลย RS-X อยู่ที่ 1,278 มิลลิเมตร ส่วน Raider จะยาวกว่าเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ 1,280 มิลลิเมตร ไม่เพียงเท่านั้น Ground Clearance หรือความสูงใต้ท้องรถก็ไล่ๆกันอีกครับ RS-X จะอยู่ที่ 148 มิลลิเมตร Raider จะมากกว่าอยู่อีก 2 มิลลิเมตร คือขยับขึ้นมาที่ 150 มิลลิเมตร ทางฝั่งของความสูงเบาะเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากพอสมควรครับ RS-X จะสูงอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรเลย ขณะที่ Raider R150 จะอยู่เพียง 764 มิลลิเมตร ทำให้มันเอื้อต่อสรีระคนที่ตัวไม่สูงมากได้ดีกว่า ด้านน้ำหนักตัวแบบ wet weight รวมของเหลวครับ RS-X จะอยู่ที่ 122 กิโลกรัม ขณะที่ Raider นั้นเบากว่าถือว่าพอสมควรเลยอยู่ที่ 111 กิโลกรัมเท่านั้น ด้านความจุถังน้ำมันครับ ตัว RS-X จะอยู่ที่ 4.5 ลิตร ส่วน Raider R ด้วยความที่น้ำหนักตัวเบากว่า และก็มิติในทุกด้านก็เล็กกว่าด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยความจุถังน้ำมันมันก็จะออกมาน้อยกว่าอยู่เล็กน้อยก็คือเหลืออยู่ที่ 4 ลิตร ปิดท้ายที่ฟีเจอร์ไฮไลท์อื่นๆ ตัว RS-X เขาจะมากับชุดหน้าจอแบบ LCD รูปลักษณ์ของ CBR 150R เลย ส่วนระบบไฟก็ให้มาเป็นแบบไฟส่องสว่าง LED รอบคัน และมีระบบเบรก ABS ให้ทางด้านหน้า ส่วน Raider นั้นครับ ต้องบอกว่าฟีเจอร์มันจะดูน้อยกว่าอยู่พอสมควร เพราะชุดไฟ LED ที่ให้มาก็จะมีเพียงแค่ไฟหน้าเท่านั้น ส่วนไฟหลอดยังเป็นแบบไส้อยู่เลย และจอก็จะเป็นจอแบบดิจิตอล LCD นอกจากนั้นก็จะมีจุดเด่นหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Suzuki Easy Start ก็คือปุ่ม Start เครื่องยนต์ของเขาเป็นแบบกดแชะเดียวครับ ไม่ต้องกดค้างเอาไว้ นอกนั้นก็อาจจะดูเสียเปรียบ RS-X อยู่สักหน่อยก็คือไม่มีระบบ ABS ให้เลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องของประสิทธิภาพเบรกเนี่ยขนาดจานใหญ่กว่า แล้วก็ให้จำนวน pot ของลูกสูบทางด้านหน้ามามากกว่า นั่นก็จึงทำให้มันมีประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีกว่า ปิดท้ายกันที่ด้านของราคา ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้มีเพียงแค่ Suzuki เท่านั้นที่ทำตลาดในส่วนของ Raider R150 เขาเคาะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,900 บาท ส่วน Honda RS-X เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าทางไทย Honda มีแผนที่จะทำตลาดมันในอนาคตหรือไม่ ก็คงต้องมารอดูติดตามไปพร้อมๆกัน ผมเชื่อว่าถ้าเกิดตลาด sport moped ในบ้านเรามันบูมขึ้นมา ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ ที่ทางไทย Honda จะไม่ทำตลาดรถรุ่นนี้ในประเทศเรา สุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนติดตามที่ YouTube Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย และรวมไปถึง facebook.com/motorival ก็ฝากเข้าไปติดตามเป็นแบบ Favorite ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time วันนี้ผมพลขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX